เป็นทัวร์เยาวราช จะไปซื้อแมวกวัก
แล้วอันไหนขวดที่ไม่ใช่อ่ะ
มันใช่หมด
มันรวมกันเรื่อยเปื่อยชาลอตอะ
เอาลืมกล้องที่ตรง
พี่แชมป์ถือได้ไหม
แบบหนึ่งสิคะ เออแล้วเมื่อกี้เราหน้าแวบมาร้านนี้ดูน่ากินจังเลย
อ๋อ ได้ค่ะ
โบราณ ได้ครับ เอาให้บอส
มาตรงกลางเลย
ขนาดนั้น <laughs> ต้องเป๊ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค
ขอบคุณมากค่ะ ขออีกรูปหนึ่งค่ะ
ต้องถ่ายรูปแล้วกับน้ำหอม
เราไม่ได้นัดกันเนาะ ใช่ เนี่ยคนจะปังแต่งตัวเหมือนกัน โอเค ทุกคนไป หน้าที่ เลือกกันเลย ใครจะเป็นคนไลฟ์ถือให้
มา ก็กล้องหลังสิ ฮะต้องถือนี้ด้วยเหรอถือนี้ด้วย
เธอเอานี่มาเก็บในกระเป๋าพี่แชมป์ก่อน
นี่ประชุมอยู่
อันนี้ของใครบ้างเนี่ยงงไปหมดละ
นี่ประชุมอยู่เนี่ยประชุมไปด้วย
แล้วเธอถือทั้งนั้นอ่ะ
เออ
ซื้อแมวกวักกัน
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ฝั่ง TikTok นะคะ จะมีโยนะคะ มีพี่สิงโต แล้วก็มีน้อง
เยาวราชร้อนมากถือเองก็ได้ ถ้า
อ่ะ
จะประชุม
อากาศด
ขนาดนั้น
ี
เราต้องถือของตลอดเวลาเหรอ มันไม่จำเป็นที่จะต้องถือของตลอดเวลาก็ได้
ชาลอตนะ
เมื่อกี้เราเห็นแมวกวักร้านคุณยายอันนี้ตรงนี้100 บาท เดี๋ยวเราไปซื้อกัน เวลาไลฟ์เราก็จะได้เรียกกวัก กวักอันนี้ กวักเงินกวักทอง ทุกคนกดตะกร้านะ กดตะกร้าอย่าดูเพลิน ทางม้าลายอยู่ไหน
อันนี้เราเร็วเดี๋ยวพาข้าม
ทางม้าลายอยู่ไหน ตามกดตลอด
เดี๋ยวพาข้าม
อุ้ยคนมีอายุ นี่ feel แฟนมาก อ้ายรักผมมาก จะชนให้ได้เลยดิ มาซื้อแมวกวัก เอ้ยไม่ เขาจะให้มังกร เอาเป็นเอ้ย เอาแบบต้องดู
ตัวเท่าไหร่ครับ
100 เดียว
100 เดียว
อันเล็กๆน่ารัก
100 เดียว100 เดียว200 200
เอาสีขาวดีกว่า
สีขาว
พระพิฆเนศเหมือนกันพระพิฆเนศแบบอย่างเงี้ย
อันนี้เพลง
ถ้าซื้อ10ตัวลดให้ ซื้อไปแจก
เวลาไลฟ์ก็จะทำอย่างนี้ นี่กวัก
เอาวันที่โอเค
กวักเอาตัวหนึ่ง
มันให้เด็ก
อ้าวทำไมมันเล่นแล้วอ่ะ มันไม่หยุดหรอ มันไม่หยุดหรอ มันไม่หยุด
ไม่หยุด นางเป็นแรงโน้มถ่วง
เอาเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
100
100เอาอันหนึ่งค่ะ ขอตังค์หน่อย
ไถ่ฉันอีก โอ้โห โอ้โห
อยากซื้อหนูแล้วให้พระพิฆเนศด้วยเหรอ
อยากได้เองจะไถ่ตังฉัน
ขอบคุณค่ะ
ทางนี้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 
เราต้องมีสำเภาจะได้รวยเฮงเฮงปังปัง ทุกคนอย่าลืมกดตะกร้าดูเพลินได้ไม่เป็นไรจ้าขอบคุณจ้าคุณยาย ทุกคนอย่านี่นะกด
พี่โทรบอกพี่ปุ๊กก่อน
อย่ากดดูเพลินนะกดตะกร้ากันด้วย คือไม่กล้ายืดแขนอย่างเงี้ยมันแบบอันตรายนิดนึงนะ คนเยอะมาก นี่มีหลายร้านเลย ใครสนใจก็มาเดินเที่ยว ซื้อของกินเดินเล่นถ่ายรูปที่เยาวราชได้นะคะเยาวราช is a road in Bangkok which is very famous. It's like Chinatown a bit because everything is gonna be like Chinese, but there's Thai food as well, and a lot of tourists come here at Yaowarat Road. Remember this if you're gonna come to Thailand. Yaowarat Road,
ใส่หน้าขาว
Chinatown. They sell a lot of stuff, but since it's like nearly China or Chinese Day or something, they're gonna sell a lot of Chinese stuff. But in normal day, they're gonna sell like little gift or anything. There's a lot of things for you guys to come and explore in Thailand, especially Bangkok. But if you like the view and stuff,
ต้องลงไหน
Phuket.
ลงนี่ไง
รอตรงนี้
ไม่ต้องตามมาจะไปอยู่ฝั่งนู้น
ไม่เดี๋ยวไปรอนู่นเดี๋ยวรอนู่นนะ
ตรงนี้มีแอร์ไง
รอตรงนี้ใช่ไหม ได้ตรงนู้น
ตรงนี้ก็ได้ ห้ามนั่งอีกอะแล้วยืนได้ไหม
ทุกคนชาลอตไถ่ตังเรา
แต่มันเย็น เฮ้ยอย่าพูดชื่อเดี๋ยวเขารู้ว่าเราคือใคร เรามาดูก่อนดีว่ามันมีอะไรให้เราซื้อป่ะ
ชาลอตไถ่ตังเรา
บอกเขาซื้อน้ำหอมดี อุ้ยกิฟต์แบบนี้น่ารักนะเนี่ย ติดผม อยากได้กิ๊บติดผมเวลาอาบน้ำอะ จะลองดูเหนื่อยวะ เกลียดถือ อ๋อขอบคุณค่ะ แต่เรามีเยอะแล้ว โอ้ยอุ่น It's a hair store อ้าวอันนี้ไปไหนอ่ะพี่ตรง พี่แชมป์มา น้ำส้มอีกแล้ว
จะกินไม่กิน
กิน
เดี๋ยวรถลงมาตรงนี้
ตรงนี้มันเย็น ดูเปียก
กสิกร02
ใช่ไหนพี่นุชาไปไหน ก็ไม่ได้เย็นเลย Waiting for the car ทุกคนมาคนละหนึ่งออเดอร์มาเร็ว